เมื่อได้เขียวปุ๊บ ให้เราอย่าเพิ่งออกไปให้เรานับ 1,001 1,200 1,300 แล้วเราค่อยเหยียบคันเร่งค่อยๆออกไปนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับนี่คือ ที่เขา เพิ่มเติมเข้ามาในการเพิ่มความปลอดภัยในการได้เขียวปุ๊บ 1,001 1,200 1,300 แล้วค่อยเหยียบออกไปหมายถึงขั้นแรกนะครับขั้นแรก ต่อไป เขียวให้ไปได้แดงให้หยุดเหลืองเตรียมหยุดทีนี้แดงกระพริบ แดงกระพริบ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 ไม่มีไฟอื่นเลยก็คือ ในช่วง ชั่วโมงอาจจะเป็นโพเพค่ำแล้ว 2-3 ทุ่มสี่แยกไปรษณีย์สี่แยก หัวช้างยกตัวอย่างถ้าท่านจะไปธุระ ไปสีเกตหรือไปไหนท่านจะเห็นเป็นไฟ 5-6 ทุ่ม มันจะเป็นไฟกระพริบมันจะไม่ขึ้นเขียวนะครับมันจะเป็นเหลืองกระพริบมันจะเป็นแดงกระพริบถ้าท่านขับรถไปจากบ้านละหารเรานะครับถ้าท่านขับรถไปทางละหาร ไปถึงแยกหัวช้าง เราอยู่ในถนนเส้นไหน สายเอกสายหลัก เพราะว่ามาจากอุบลนะครับมาจากเดชอุดมมาจากกันทรลักษ์ เป็นถนนสายหลักถนนที่มาจากขุนหาญเป็นสายรองเป็นสายโท เราไปจากเส้นนี้เราจะได้เป็นเหลืองกระพริบเหลืองกระพริบหยุดไหมไม่ต้องหยุดลดความเร็วแค่ท่านลดความเร็วมองซ้ายมองขวาว่าจะมีรถผ่าเข้ามาไหมให้ลดความเร็วเฉยๆแล้วผ่านเข้าไปแล้วก็ผ่านไปปกติด้วยความปลอดภัย แต่ถ้าท่านวิ่งจากถนน มาจากขุนหาญถนน2111นะครับท่านจะได้สีอะไร แดงกระพริบแดงกระพริบก็คือหยุดรถนะครับจะมีรถหรือไม่มีคือท่านมองแล้วแหละไม่มีรถไม่มีรถนะแต่ท่านต้องหยุดก่อน กฎหมายระบุไว้ว่าแดงกระพริบต้องหยุด แต่ไม่ต้องรอเขียวนะครับให้ข้ามไปถ้าเห็นรถไม่มีมานะครับไม่
มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบ
เอาเป็นว่ามันจะมีแอป
ใบขับขี่เราเวลาโหลดมามันจะเป็นแบบนี้
นะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะเสียเวลา
เราใช้แสดงได้นะครับแบบนี้ นะครับ
เอาเป็นว่ามันมีแอปนะครับสำหรับใบขับขี่นะครับ
เข้า Google Search ก็ได้ครับเข้า Google Search ดู ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์นะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็โหลด
กรอกเลขบัตรเข้าไปก็ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใบขับขี่นะครับท่าน มันจะมีใบขับขี่แบบทุกวันนี้มันจะเป็นใบขับขี่แบบ5 ปีเนาะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นตลอดชีพผมทันผมโชคดี ผมได้ใบขับขี่แบบมอเตอร์ไซค์แบบตลอดชีพทัน ก็ใช้ตัวนั้นเป็นใบเล็กๆก็เป็นใบอ่อนๆเอาไปเคลือบเอา ตัวนั้นนะครับต้องแสดงเป็นบัตรตัวจริงเท่านั้นนะครับ ต้องเป็นแสดงบัตรตัวจริง ส่วนที่เป็นบาร์โค้ดที่เป็นแข็งๆทุกวันนี้เนี่ย สามารถ หนึ่งอาจจะถ่ายรูปนะครับไว้ในโทรศัพท์ได้ นะครับ แต่พี่น้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวบางคนบอกว่า อะไรนะ มันมีหลายๆคลิป ขอดูใบขับขี่ด้วยครับ ไม่ให้ดูไม่ให้จับไม่ให้จับยื้อกันเลย ตำรวจมีสิทธิ์เรียกขอดูรายละเอียด <coughs> ด้านหน้าด้านหลังแล้วคืน ตำรวจไม่มีอำนาจในการยึดใบขับขี่นะครับพี่น้องสบายใจได้ทุกวันนี้อุ้ยไม่ให้หรอกเดี๋ยวคุณ ยึดใบขับขี่ผมถ้าเขายึดใบขับขี่นะ ไม่ได้แล้วทุกวันนี้เขาก็จะเอาดูรายละเอียดอ๋อนายนี่เอาหน้าโอ้รูปหล่อ รายละเอียดโอเคแล้วให้ส่งคืนไป นะครับ เว้นแต่มันจะมีมาตรการอยู่ กรณีที่ยึดได้ชั่วคราวเช่นเราอาจจะมีอาการชักกระตุก ขับรถไปอาจจะมีการ มีโรคที่ไม่เหมาะในการที่จะขับรถอาจจะมีการยึดใบขับขี่ไว้ชั่วคราวแล้ว มีการแสดงส่งให้ทางขนส่งในการ ตรวจนะครับว่าเราเฮ้ยโรค ชักกระตุกอยู่มันเกิดขับรถไปหน้ามืดเป็นลมเกิดอุบัติเหตุนะครับในการขับรถเกิดอันตรายก็อาจจะมีการเพิกถอนใบขับขี่อะไร ดูความเหมาะสมนะครับถ้าท่านมีกำลังในการจัดทำในการซื้อก็ดีมากนะครับเพื่อบุตรหลานของเราท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยฉันกอดแน่นลูกฉันกอดแน่น มีอุบัติเหตุปุ๊บ หลุดครับ หลุดไปจากมือ เราอาจจะคาดเข็มขัดเราปลอดภัยล็อกที่เบาะไม่อัดก๊อปปี้นะครับ จราจร เส้นแบ่งช่องจราจรสีเหลืองใครตอบถูก สีเหลืองคืออะไรครับ เส้นแบ่งช่องจราจรสีเหลืองมีความหมายว่า เป็นถนนที่รถวิ่งสวนเลนนะครับ รถวิ่ง มีสีเหลืองขั้น ถนนที่มีสีขาวขั้น เส้นแบ่งช่องจราจรสีขาววิ่งไปทางเดียวกัน วิ่งไปทางเดียวกันนะครับ ประโยชน์ ถ้าเรารู้กฎหมายในข้อนี้ ประโยชน์ก็คือเวลาเราไปถนนเส้นที่เขาขยายถนนแต่ขยายถนนได้แค่3เลนเช่น ขึ้นเขาผามอยแดง เราไปเที่ยวผามอยแดง บางจุดเขาขยายถนนได้3เลน เลนหนึ่งจะต้องไป2เลนอาจจะได้ไป อีกเลนหนึ่งจะเป็นขาลง เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยเราอยู่ในเลนไหนท่านสังเกตสีที่แบ่งช่องจราจรถ้าสีขาวแสดงว่าไปด้วยกันเป็นเลนไป ถ้าเป็นสีเหลืองขั้นแสดงว่าเลนตรงข้าม คือ เป็นเลนที่วิ่งสวนมานะครับ อีกกรณีหนึ่ง เส้นแบ่งช่องจราจรสีเส้นทึบคือห้าม เส้นทึบคือห้ามแซงเส้นปะคือแซงได้แต่กรณีแบบนี้คืออะไร กรณีก็คือ ถ้าเราขับรถเลนนี้ เส้นไหนใกล้เราเส้นปะคือแซงได้ แต่ถ้าเราขับรถเลนนี้ เส้นทึบอยู่ใกล้เราคือห้ามแซง เข้าใจนะครับ ผู้กำกับมา MOU กับทางหมู่บ้านของเราแล้วในเรื่อง อาจจะเรื่องใบขับขี่ เข้าทำการอบรมนะครับ แต่ เมานะครับตำรวจกวดขันตั้งจุดตรวจอยู่หน้าโรงพักถ้าท่านเห็นถ้าตำรวจเห็นเอาท่านมาแล้วล่ะ ขับรถมาไม่สวมหมวกกันน็อก เราก็จะเรียกกวดขันนะครับ แต่ในเรื่องของ MOU ที่ท่านผู้กำกับขอเราก็เข้าใจนะครับเราก็โอเคแต่ในข้อหาเมานะครับเมาไม่พิยุทธ หมวกนะครับเราต้องบังคับใช้ท่านนะครับเนื่องจาก การเมาการไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย ก็มีเคสตัวอย่าง พูดทีไรก็พูดแต่เคสนี้นะครับเคสคุณลุงบ้านศิวรักษ์ล้มนิดหน่อยล้มนิดเดียว ไม่มีแผลอะไรเลยลุกปัดตูดเข้าบ้าน กลายเป็นว่ากลางคืนแกปวดหัว นะครับแกปวดหัว ไปโรงพยาบาลเลือดคั่งปรากฏว่าท่านได้ข่าวว่าท่านเสียชีวิตนะครับเป็นญาติของตำรวจนี่แหละเป็นญาติก็ได้ข่าวว่าเสียแล้ว ขนาดไม่มีแผลไม่มีอะไรนะครับแต่สมองได้รับการกระทบกระเทือนแล้วนะครับ ก็เพราะท่านไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับเนี่ยเดินมา หัวชนเสาเนี่ย ลองไอเดินมาหัวชนเสาแต่ผม มีหมวกเข้า ไม่มีปัญหา แต่ถ้าท่านเป็นไง ตั้มเมื่อกี้เป็นไงโอ้ยเรียกหมอครับนี่กู้ภัยเย็บเลยนะครับเมื่อกี้แต่เมื่อกี้เป็นไงโอ้โหสบายนะครับ แล้วการใส่หมวกกันน็อกมันหมวกกันน็อกมันก็จะเป็นหมวกโดยเฉพาะพิเศษ ข้างนอกแข็ง ข้างในมีชั้นนุ่มนะครับ การกระแทก แล้วมีสายรัดคาง บางคนบอกว่า เฮ้ยผมบ่มีหมวกกันน็อกดอกผมเอา อย่างมาเห็ดคุ้มหัวบ่ให้มันหัวแตกอะไรตัวเอามอ เอากระทะมามัดใส่หัวไม่ได้นะก็คือหมวกกันน็อกคือหมวกที่ทำขึ้นพิเศษ ด้านนอกแข็ง ข้างในมีชั้นนุ่มกันกระแทกนะครับ ท่าละครั้งพอท่าละครั้งพอ นะครับ น่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้วโอเคนะครับ ท่าแรกนะครับท่าแรกก็คือ อันนี้คือท่าอะไรครับหยุดรถ เดี๋ยวผมจะทำท่าก่อนนะครับ ให้เราทำแบบนี้นะครับก็คือหยุดรถด้านหน้านะครับ
ห้าม อยู่รถด้านหน้านะครับอยู่รถด้านหน้านะครับ ปฏิบัติ อยู่รถด้านหน้าก็คือยกขาขึ้นนะครับแล้วก็ ขึ้น ตั้งฉาก ครับ
โอ้
อยู่รถด้านหน้า
เดือนไงพี่น้องเอ้ย
โอเคถูกแล้วถูกแล้วโอเคครับถูกต้องถูกต้องแบบนี้
โอ้ยหอมตำบักหุ่งอีกแล้วล่ะ
นะครับ ตั้งฉากครับตั้งฉาก ต่อไปนะครับ อยู่รถด้านหลังก็คือ ถ้าตามระเบียบพักแล้วก็เหยียดแขนขึ้นมานะครับ เอากลับที่เดิมก่อน กลับที่เดิมต่อไปอยู่รถด้านหลังนะครับอยู่รถด้านหลัง เหยียดแขนซ้าย ครับถ้าตามระเบียบพักเหยียดแขนซ้ายขึ้นไป นะครับต่อไปอยู่รถ ด้านหลัง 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 นะครับนี่คืออยู่รถด้านหลัง
มองไปข้างหลังนะครับ
นะครับให้มองข้างหลังก่อนนะมองข้างหลังก่อน
มองข้างหลังเลย
นะครับอยู่รถด้านหลัง
กรณีรถมาข้างหลังนะครับ
นะครับ เอากลับที่เดิมครับ กลับที่เดิม ต่อไป อยู่รถด้านขวานะครับอยู่รถด้านขวานะครับอยู่รถด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ถ้าตามระเบียบพักเหยียดแขนไปนะครับเหยียดแขนให้คว่ำมือลงนะครับคว่ำมือลง แล้วก็ นะครับหงายนะหงายฝ่ามือขึ้น ตั้งฉาก45 องศาไอ้90 องศานะครับ ต่อไปอยู่รถด้านขวาปฏิบัติ ทำตามไปเลยครับทำตามไปเลยโอเคนะครับถูกต้องถูกต้องโอเค โอเคครับโอเคโอเค ถูกต้องนะครับอ้าวกลับที่เดิมครับ ต่อไปอยู่รถด้านซ้ายนะครับอยู่รถด้านซ้ายนะครับก็เหมือนอยู่รถด้านขวาเหมือนกันนะครับ อยู่รถด้านซ้ายปฏิบัติ เหมือนกันโอเคต้องครับต้องกลับที่เดิมครับ
เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยวแล้วเอาพอเนาะ พอโอเคโอเค ปล่อยรถไหมไม่ต้อง ปล่อยรถพอไม่ต้องนะครับปล่อยรถก็โบกเลยนะครับ